สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเมยา 2018 มาเยี่ยมชมลูกสวน ปลูกโกโก้ แซมในสวนส้มนะครับ ที่อำเภอโป่งผานะครับ โกโก้อายุ 1 ปี กับ 2 เดือนนะครับ โกโก้สูงนะครับ สูงนี่อยู่ประมาณ ก็สูงประมาณสัก2 เมตรได้นะครับ ถือว่า งามใช้ได้ครับ ส้มก็งามนะครับดูนะฮะ ส้มก็งาม ส้มยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ ส่วนนี้ จะถามว่าต้นเล็กมีไหม ดูด้านหลังนะครับ ต้นเล็กๆก็มีนะครับ แต่ว่านี่ก็สูงประมาณเพียงเอวนะครับ นู่นต้นใหญ่มีต้นเล็กมีเป็นธรรมชาติของโกโก้นะครับ ส้มก็งาม โกโก้ก็งามนะครับ โกโก้ก็เริ่มออกดอกมีลูกบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ เดินพาท่านชมไปเรื่อยๆนะครับปลูกในสวนส้ม นะครับ วันนี้วันที่ 11 มกราคม 2565สวัสดีครับผมนี่เจ้าของสวนตัวจริงมาแล้วครับ เป็นไงครับโกโก้เห็นสภาพเป็นไงบ้างครับ
งามครับงามงาม
งามเนาะ งามมากเพราะว่าเพิ่งได้ปี
งามครับ
2 เดือนเนาะ
ครับ
มันก็โหสูงนี่ท่วมหัวละ
ครับงามครับ
ได้ปุ๋ยดีนะครับ ปุ๋ยส้มด้วยปุ๋ยโกโก้ด้วยเนาะ
อาร์ตขี้ไหมฮะ
อ๋อ
<laughs>
ใส่ขี้วัวขี้
ขี้วัวครับ
นะ
พอดีมันหลานเลี้ยงวัวครับ
โอเค อ๋อครับ
ก็เลยได้ขี้ถูกมันก็เลยอัดขี้เป็นหลักนะ
ส้มก็งามนะครับเนาะ
ก็จะได้ครับ
ส้มก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาเก็บใช่ไหมเนี่ยฮะ
ก็รอเนี่ยครับรอกลางกุมภา
อ๋อลางกากุมภา
ครับ
โอ้โกโก้ก็งามส้มก็งามนะเดี๋ยวไปดู
ติดหน่วยแล้วหนู
ครับติดหน่วยแล้วใช่ไหมครับ
ครับติดแล้วครับ
ก็เริ่ม
จะใหญ่แล้วเหรอผมหันต้นนั้นจะใหญ่แล้ว
ครับ นี่นะครับ สภาพโกโก้ในสวนส้ม มีหน่วยแล้วเนาะหลายลูก
ครับ
ก็เริ่มปกติครับมันปี 2 เดือน 3 เดือนแล้วเนาะ ก็เริ่มจะมีหน่วยแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้ว ใช้ได้จริงๆคือต้องประมาณ3 ปีครับ แต่ช่วงนี้ก็จะมีเรื่อยๆมันก็มีมาหล่นไป
อันจะมันจะ อ๋อมันได้หารหน่วยเด้อ
<laughs>
ปลูกแล้วมาหารหน่วยมันก็ ใจอ่อนบ่อันนี้เอาหารมาโอเคมันถึงหน่วยแน่นอน
ใช่ใช่ ครับครับ โกโก้ครับแล้วปี 6 เดือนก็เริ่มมีหน่วยแล้วครับ แต่ว่าหน่วยยังเล็กยังใช้ไม่ค่อยได้มันต้อง2 ปี 3 ปีขึ้นไป
ครับ
ผู้จัดการมาแล้วครับเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็มาแต่งกิ่งให้ดูครับเป็นตัวอย่างเนาะ
ตัวอย่างให้ดูละ
ตรงนี้ตรงกิ่งไหนก็มันตัดกิ่งไหนก็มันไว้นะครับ แล้วก็แต่งให้ดู
ครับ
โอเค คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ลากันด้วยเจ้าของสวนนะครับ พี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ